เก็บงานครับเก็บงาน พร้อมจะส่งมอบวันพรุ่งนี้นะครับ FC
ครับ ไว
นี่ครับผม
ทดสอบเอาออกหน่อย
กรองน้ำ3จุดนะครับ FC จุดนี้1จุดนะครับแล้วก็ข้างไอ้ชักโครก1จุดนะครับผมแล้วก็ อาทิตย์ขอเป็นหน้าบ้านอีก1จุดนะครับผมเพื่อสำหรับเป็นการล้างถ้วยล้างจานนะครับผม FC ซึ่งก็เรียบร้อยครับช่างพงก็จะการทำราว ช่างพงเอาแบบให้อย่างดีครับผมนี่ครับผมนี่ ครับแจ๋วครับแจ๋วแจ๋วแจ๋วครับผมสวยงามนะครับ อาทิตย์ก็จะเดินเข้าห้องน้ำได้อย่างสะดวกสบายครับต่อไปนะครับผม ส่วนด้านในครับเขาดูด้านในก่อน เขาครับก่อนเขาครับก่อน
ขอบคุณคร
แจ๋วัแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
บ
<laughs> นี่ก็มีสารมันครับสารมันมันศาสตร์นะครับผมมันศาสตร์ โอ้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 
มาแล้วมาแล้วน้ำมาแล้ว นะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
เฮียนมาแล้ว
น้ำป่าไหลหลากนะครับผม
มาแล้ว
โอ้
นั่น
เรียบร้อยนะฮะน้ำ
น้ำไหลหลาก FC
ข้างในข้างใน
เงื่อนน้ำไหลหลาก FC ครับผม
มาไหมเอ่ย
ตอนนี้อาทิตย์น้ำดีเจน้ำมาครับน้ำมาแล้วนะครับ FC
เฮ้ยโต
โอ้ โอ้โห
งาม
น้ำไหลเป็น
เรื่องน้ำต้องไว้
โอ้ FC ครับผม พอดูงานต่อผม
โอ้
นี่ก็มีสารมันที่ FC ซื้อมาให้ครับผม FC ซื้อมาให้นะครับผมแล้วก็มีวิทยุนะครับผมที่เป็นน้ำใจเล็กน้อยอาหาร พวกโจ๊กที่ยายผมซื้อให้แล้วก็ FC ซื้อมาฝากนะครับผม
ทุกท่านนะ
มาม่าหมอนนะครับจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วมีข้าวสารนะครับข้าวสารนะครับผมนี่ก็ทีวี ก็ FC ฝากมาจากทางบ้านครับผมก็ขอบคุณมากมายนะครับผมที่ช่วยเหลือ คนที่เขาต้องการความช่วยเหลืออย่างมากมายครับ
เป๊ะเลย
ก็ขอบพระคุณครับที่ยื่นมือเขาช่วยนะครับผมมีหลายชีวิตนะครับที่ต้องการความการช่วยเหลือนะ FC
น้ำไม่ท่วมถังนะทุกท่านน้ำไม่ท่วมถังแน่นอนว่า
พูดเร็วจะว่ากันนะครับผมเพราะว่าผมพูดมาแบบตั้งแต่เกิดครับผมแต่ก็จะพยายามปรับปรุงนะครับ FC
ฮะ
อะไร
อะไรนะ
อะไร
กินน้ำหน้าบ้านบอก
บนอยู่
น้ำ
โอเคครับผมนะฮะ
<laughs>
คลิปนี้ก็
อาทิตย์นี้ชวนหัวเราะอยู่เรื่อยเลยนะ
ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ทุกท่านนะครับผมนะขอบคุณ
น้ำพี่เบาอยู่
งาน
ครับ สวัสดีครับ ดูช่างพงทำอะไรก๊อกน้ำเนี่ย
ไปเลยครับอาบน้ำได้เลยครับ
โอ้มันเจาะยากมันลงนี้เลยนี่ก็นั่นไงมันไหลลงโคลกเลย
มีสบู่มีอะไรครบ
นะ
แมน
ก็ของพี่เบาเลย
น้ำโอเคก็ใช้เลย
ก็
เอามาใช้ไงช่วยเหลือกัน
ครับผมขอบคุณมากคร
ครับคัรับผมก็เรามีอะไรก็ไปแบ่งปันกันเนาะแบ่งปันกัน
บ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ต้องนะน้ำใจเล็กน้อย ไม่วันก็ตอมไม่วันโอ้
ฮะ
ไม่วันตอมปาก
วินาทีน้ำตาไหลให้
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
FC ดูนะฮะ
คนเนา
ครับผม
ก็ น้ำ ไหล
ไฟสว่าง อีกเปิดไฟเลยช่วย
สีน้ำไหลแล้ว
เฮ้ย
น้ำไหลไฟสว่าง
ลืมไฟต้องสว่างด้วยสิ
ช่างไฟว่ายังโอ้นี่ก็แห้งแล้วเนาะ
แห่งเรือรอยเท้าด้วย
นี่ FC
โน่นไฟสว่างไว้โน่น
โอ้โหไฟ
นี่
น
มาครับ
นะน้ำไหลไฟสว่างนะ
ั่น
ไฟก็มาครับผมพร้อมครับพร้อมใช้งานนะครับอย่างสะดวกสบายครับอาทิตย์ต่อไปก็จะไม่ลำบากแล้วนะครับผม
ท่านผู้ชมหลอดไฟในห้องน้ำก็ ติดไว้ให้แล้ว นะภายในนี่เป็นไงช่างพง
ก็จะ การดำเนินชีวิตก็จะคล่องขึ้นจะสะดวกขึ้นนะครับผม
โอเคไหม
จากตอนแรกก็
น้ำก็มาไฟก็มี
จะว่านะอย่างก็ยังไม่สะดวกเนาะ
ทั้งห้องนงห้องน้ำเรียบร้อย
การใช้ชีวิตก็ยังไม่สะดวกนะครับผมตอนนี้ก็สะดวกขึ้นเนาะอาทิตย์เนาะ
ครับขอบคุณ ยูทูบเบอร์ครับ
ครับ ครับผมโอเคครับผม
นี่นะไหลไฟก็ไหล
นี่ครับอาทิตย์ก็ดีใจครับผมดีใจอย่างมากมายนะครับผม
ทางน้ำมาทางน้ำดับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขอบคุณมาก
พอแล้วพอแล้วพอ
ทางน้ำ
ๆจะหันหรือเปล่า ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
ผมไม่เป็นซื้อซื้อ
คนยี่สิบ
ผมซื้อไม่ค่อยเป็นอะเมื่อว่าอยู่อะ
นี่พี่ ห้องฝากรอยเท้าเพี้ยนผมไป
เอาไว้ล้างที่ เดี๋ยวเราเอาสายยางโยงไปตรงนั้น
เมื่ออยู่
ตัดสายยาง
ไปแล้ว
เอ้า
ให้ตุกูจะเนี่ยเดินให้
เฮ้ย
เออ
นุ่มไปยุ่ง
เดี๋ยวเลย
เอามันมีก๊อกตรงนั้นด้วยเหรอ
เนี่ยเอ้าเฮ้ยทำหนึ่งก็
อ่ะ
ไอ้ยาผมนึกว่าไม่มีก๊อก
นี่มันแห้งแล้ว
นี่ก็มาล้าง
เอา
ขี้
โอ้
ว้ายลาขี้
เออล้างขี้นั่นน่ะ
ตายแล้วลาขี้
อันนั้นคือ ถังล้างขี้
ใช
อันนี้คือ่ถังอาบน้ำ
ล้างอุจจาระล้างอุจจาระ
โอ้มันครบเลย แบบสะดวกเลย
เออล้างอุจจาระเมน
อันนี้ฝาเอาไว้ข้างบน
โอ้พี่เบา
อ่ะ
พี่เบาวะลูก
เปิดน้ำเอาไว้ให้แกอาบหน่อย
นี่ไง
เฮ้ยทุกคน
บอก
ลาขี้ลาขี้นะอุจจาระนะ
อุจจาระอุจจาระ
เอออุจจาระเลย
เหลือโต๊ะตั้งทีวีเสร็จหรือยัง
ปัญหาน้ำไหลไป
เสร็จแล้วไปเขาดูดิเขาดูดิ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับขอบคุณมากครับ
เจาะอีกรูนึงดีไหม
เออ
เจาะ
ขอบคุณครับที่ยังมองเห็นนะครับผมชีวิตที่ยังลำบากนะครับผมยังลำบาก
เดี๋ยวยกทีวีเครื่องนี้เข้าไปไว้
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งครับก็จะช่วยเบื้องต้นครับเบื้องต้นครับ
มีการดึงเสาด้วย ไอ้ยา
เข้าไปยกเข้าไปในทีวี
ก็ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
ยาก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 
FC ทุกท่านนะครับผมรวมทั้งทีมสี่สหายนะครับผมที่
โอ้โห อันนี้คล้ายๆกับว่าเสาจับเบ่ง
ให้อาทิตย์
เหมือนเวลาเขาคลอดลูก
ชีวิตหนึ่งนะครับผมให้มีการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผม
จับด้วย โอ้
สะดวกขึ้นนะครับ
อันนี้สำหรับ
นะ
จับแล้วก็เบ่งใช่จับโอ
ก็เป็นน้ำใจเล็กน้อยครับผมก็หวังว่าอาทิตย์จะใช้ประโยชน์ในส่วนนี้
้ อะนั่นนะ
คล่องขึ้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณมากมายนะครับผมครับคลิปนี้จบคนนี้นะครับ
เปิดด้วย
คร
ผม
ั
เราออกก็เอาได้สวัสดีครับโอ้โ
บขอบคุณครั บ
นิกกี้ซียูด้วย
ห
นี่ก็ไปเอาขันก่อน
ตายแล้วโอเคครับผม
ครับ
ขันอยู่ไหน
ครับ